สวัสดีครับ ผมนายตรีสินสุภาพนะครับ จากบริษัท KTS CCTV and IP System ครับผมตำแหน่งก็คือเป็นผู้ดูแลบริษัทอะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็CCTV and IP นะครับ ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องกล้อง CCTV นะครับ กับส่วนงานราชการ แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องเสียงตามสายระบบ IP ครับผม ในงานของผมอ่ะผมก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องระบบกล้อง CCTV กับเสียงตามสาย IP เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมจะใช้ที่เป็นในบริษัท Ablelink ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Forcom นะครับ ก็มีตั้งแต่ตู้ outdoor นะครับ แล้วก็มีสวิตช์มี supply สาย fiber optic มีสาย pigtail patch cord แล้วก็อุปกรณ์ต่อเชื่อมต่างๆ ก็คือผมก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ Forcom ที่อยู่ในบริษัทของ Ablelink เนี่ยแหละครับ ในเรื่องส่วนของบริการของ Ablelink นะครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การสั่งของก็คือจะมีเซลล์มีทั้งคนติดต่อประสานงานเรื่องปุ๊บเรื่องอุปกรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงคนส่งของ ผมมองว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง เรามีอะไรเราประสานงานเราคุยกันติดอะไรกันคอยช่วยเหลือ แล้วก็คอยให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน การใช้งานสินค้าของ Ablelink นะครับก็คือจริงๆแล้วย้อนกลับไปเมื่อสัก 4 ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสใช้อุปกรณ์ของยี่ห้อ Forcom นะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เป็น supply หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อในระบบต่างๆนะครับ ผมมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีคุณภาพมากๆ ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาถึง 3-4 ปีนะครับมีอุปกรณ์เคลมน้อยมาก ให้ผมเทียบไม่ถึง 5% ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมกับผลิตภัณฑ์ของ Ablelink ครับ เรื่องการขนส่งนะครับมี 2 อย่างในการที่ Ablelink ส่งสินค้าไปให้ที่บริษัทผมก็คืออยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็คือ 1 ถ้าเผื่อว่ามีของเป็นจำนวนมากก็คือทางบริษัทก็จะให้ขนส่งของทางบริษัทขับรถบริษัทมาส่งเองอันนี้ก็คือรวดเร็วทันใจ แล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดความเสียหาย 2 ก็คือจะมีการใช้บริการขนส่ง Express ซึ่งที่ผ่านมาผมมองว่าทางบริษัทได้จัดหาบริษัทขนส่งได้มีคุณภาพมากๆครับอาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งที่อาจจะมีการล่าช้าก็อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของบริษัทขนส่ง อาจจะต้องรอเวลาหรือว่าอาจจะมีการติดเสาร์ติดอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่โดยปกติรวมๆแล้วการขนส่งค่อนข้างดีมากๆเลยครับผม การให้บริการหลังการขายนะครับ ผมเองไม่ค่อยได้สัมผัสในบริบทนี้มากมายสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีของเคลมเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่ค่อยเสีย ผมใช้คำว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีแล้วกันนะครับ ก็คือช่วยการประสานงานจนเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทนะครับ โทรศัพท์มาถามว่าได้รับของบ้างหรือยัง หรือว่างานมีปัญหาอะไรไหมซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่อง support หรืออะไร ทางบริษัทมีแผนก support เอาไว้สำหรับช่วย contact เรื่องนี้ดีมากๆเลยครับ ภาพรวมนะครับสำหรับผมพูดคำเดิมนะครับ ผมมองว่าบริษัท Ablelink มีความเป็นครอบครัวกับผมมาก มันหมายถึงสิ่งที่ดีที่มีให้กันแค่นี้แหละครับ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแล้ว